มีเรื่องประหลาดท่านคงจำได้เคยได้ยินไหมเรื่องผีจ้างหนัง เป็นเรื่องมาเล่าเป็นข่าวโด่งดัง ท่านจงลองฟังในความเป็นมาหน่วยบริการรับงานหนังใหญ่มัดจำเงินไว้ไม่มีปัญหากำหนดวันฉายและในใบสัญญาถึงวันเวลาก็พากันไป เวลาสามทุ่มชุมชนไหลหลังเพื่อมาดูหนังและจอยักษ์จอใหญ่ล้นหลากมากจริงทั้งหญิงทั้งชายแยกออกเป็นสายไม่ปะปนกัน เวลาหนังฉายไม่พูดไม่จา ไม่เฮไม่ฮาไม่ขบไม่คันนั่งนิ่งเหมือนหุ่น ไม่วุ่นวายกัน คล้ายดังรูปปั้น ที่ไร้วิญญาจนถึงวันใหม่ท่วมไกลสิแจ้งตะวันทอแสงเมื่อยามอุตสาไม่เห็นผู้คน
ค่อยๆเฮ็ดค่อยๆทำก็ได้ดอกบุญมีเอ้ยกำลังท้องกำลังใจ
ส่ำนี้บุญมีพอเฮ็ดได้อยู่ดอกจ้ะน้าพิม แต่ว่าเมื่อคืนนี้บุญมีฝันบ่ค่อยดีแหม
เป็นจั่งใด
ตื่นขึ้นกลางดึกแล้วก็นอนบ่หลับ ญ้อนว่าเป็นห่วงไพโรจน์
อย่าไปคิดหยังหลายบุญมีเอ้ย ไพโรจน์น่ะมันก็ฮักบุญมีหลายอยู่ตั่ว เห็นพี่สิทธิ์บอกว่า สิให้พ่อแม่ไปสู่ขอตั่ว ให้มันถูกต้องตามประเพณี ได้จากเดือนแล้วล่ะท้องน่ะ
เดือนกว่าๆคือสิได้แล้วล่ะนะพิมพ์ ได้ลูกน้อยพุ่นล่ะค่อยสิพากันไปหาตากับยายเพิ่นเห็นหน้าหลานน้อยเพิ่นคือสิให้อภัยอยู่ดอกติ โอ้นั่น รถเขามาพอดีพี่โรดมาตัวนั้น
ไปถ่ายอยู่พุ่นไปไปถ่ายพุ่นไป
เบิดปัญญาแล้วบ่มาแย่งแฟนของบุญ
หมดปัญญาหยังความงามบ่เข้าไผออกไผบ่รู้บ่
เฮ้ยบ่อยากเว้านำคนมักแย่งแฟนผู้อื่นดอกอุ้ย
พี่โรดบ่สำบายบ่กินกาแฟบ่บุญมีสิส่งมาให้
บ่กินหยังทั้งแนวไปไปไปพักผ่อนให้เมื่อยไปไป ยุ่งบ่ก่อนไป
เจ้ามาอยู่นี่ในฐานะอิหยัง
ข้อยเป็นเมียของพี่โรดตั่ว
เมีย เมียบ่ติ พี่โรดเขาเอาคนหน้าตาจั่งซี้ติมาเป็นเมียเป็นจั่งบ่เบิ่งเงากับของแน่ แล้วเจ้าล่ะ ดีส่ำใด หึ ดีติล่ะ นี่ล่ะเปิ้นอดีตเทพีสงกรานต์นะยะ
เป็นไหน เหนื่อยพอสมควรบ่
ก็พอได้อยู่ครับป้า
เออว่าแต่ว่าเรื่องเกี่ยวกับไอ้รสนิยมของชาวบ้านเขามักหนังประเภทใดกัน
อืมไทบ้านเนี่ยเขาเจ้าสิแบบนิยมของหนังที่แสดงของมิตรเพชรชลาครับป้ากำลังฮิตเลยครับ
เรื่องภาคไปได้
เออป้าบ่ต้องห่วงดอกแค่รถสยาครับป้า
<laughs> เออดี เออ มีอยู่อย่างคือว่า เป็นหยังระยะนี้ตัวคือยังเบิกเงินทีเท่าล่ะ
มัน ก็มีแนวจำเป็นนะครับป้าคือ ก็ อยากขอเบิกเงินเดือนล่วงหน้าจักสองเดือนซะนี่ก็เงินเดือนนี้ก็สิบ่ได้ไปหยังดอก ก็สิให้บุญมีไปใช้สอยอยู่บ้านนำตานำยายหาแท้ออกลูกออกเต้ามันสิบ่ได้ลำบากซะเด้ป้า
เรื่องเรายาน่ะนะ โลด อยากให้พร ตัวก็ยังหนุ่มแน่นอย่าสิเอาชีวิตไปฝากไว้กับเรากับยาหลาย
โอ้ยแม่นผู้ใดว่าพังป้าว่าผมกินเหล้ากินยาน่ะเอาหยังมาเว้าบุ
โลด มันบ่บอกกับฮู้นะ กินเหล้ามันฟ้องหึงหึงอยู่จังซี่น่ะ บ่ว่าแต่คนฮู้
เว้าค่อยๆก็ได้ดอกเอ็ดเว้าค่อยๆก็ได้ดอก
แม่นไผเขาก็ฮู้
ทุกอย่างในโลกนี้นะปาสิทธิ์มันต้องพึ่งพาอาศัยกันบ่แม่นแต่ผมพึ่งพาอาศัยปาสิทธิ์ นักพากย์จริงๆอย่างผมไปอยู่ไสบ่อึดแต่ผู้สิต้องการคันผมบ่นับถือปาสิทธิ์นะผมไปแต่โดนแล้ว
อย่ายิงพยองพ้องขนเลยไพโรจน์ นี่ พวกหนังสิบหกมมมันเบิดสมัยแล้วเขาสิสร้างเสียงในฟิล์ม นี่ เฮ็ดตาใหญ่ๆเบิ่งดู อย่าสิขึ้นว่าอนาคตของนักพากย์มันสิรุ่งโรจน์อยากไปก็ไปที่ล่ะเงินที่เบิกไปเอาไปเลย
โอ้ยป๋า ส่งเขียส่งขมแล้วถอผมก็สิอยู่นำป๋านี่ล่ะสิไปไสเนาะโอ้หน้าเบิ่งตึงตังแล้วถอเออแต่ว่าเรื่องเงินนี่ผมก็สิเบิกเงินเนาะเอาไปให้บุญมีไปใส่ซอยอยู่พุ่นผมสิให้เสียงเคียนผู้ไปส่งดอกป๋า
สิให้เสียงเค้นไปส่งบุญมี
ครับผม
อ้าว เจ้าของเป็นผู้พาเขามา แล้วสิให้เสียงเค้นไปส่ง
ครับผม
ผมมีการรับผิดชอบอะไรอย่างเลยเนอะ
โอ้มันก็จำเป็นป๋า
พิมพ์จันทร์ เอิ้นบุญมีมาดู
ไปซื้อของตลาดบ่ทันกลับมาเทื่อจักหน่อยพุ่นล่ะ
จ่ายให้เขาไปพิมพ์จันทร์ แล้ว ผู้หญิงผู้นั้นมันไผนะ
อืม เว้ยกับป๋าคนรู้จักกันซื่อๆดอก
ผู้ท่องตัวกูดอกโลดเอ้ย เบิ่งเด้อ อย่าสิเห็นผู้หญิงเป็นผักเป็นปลานะ บ่แม่นกูแซงนะ เมื่อนึงกรรมจะนำสนองมึงเขาเบิ่ง กรรมมีจริง
บุญมี ออกลูกออกเต้าแล้วค่อยกลับมาอยู่นำกันใหม่เด้อ อยู่นี่ก็ฮักบุญมีคือจั่งญาติพี่น้องนี่ล่ะ เอานี่ เอาเงินนี่ไป ไว้ใช้ ยามคลอดลูกเด้อพอได้ใช้จ่าย
บุญมีขอกราบขอบพระคุณ น้าพิมพ์แล้วก็ พ่อประสิทธิ์ ที่ยอมรับบุญมีเข้ามาอยู่บ้านนำถ้าหากบุญมีบ่ตายซะก่อนบุญมีจะขอตอบแทนพระคุณทั้งสองให้ได้
อย่าเว้าจั่งซั้น บุญมีเอ้ยเฮาสิได้พ้อกันคือเก่านั่นล่ะ รักษาเนื้อรักษาตัวเด้อนี่ลูกจั่งสิได้แข็งแรง
โอ้ยจะมีมีความสุขเนาะไปโหลดตัวก็ได้
อย่าเป็นหยัง ฮะ
เพื่อนขับรถแบบนี้ตัวมักว่าล่ะ
มักอยู่จ้ะ ขับรถแบบนี้หนูชอบ
เอ้ยว่าแล้วก็ส่งความเนาะเอ้ยอิสาเด้ไปโหลดเลย
หยุดหยุดจอดรถจะเข้าดู จอดรถจะเข้าดูนะโอ้โหเบรกรถจังได
แม่ยังไอ้เคน เจ้าปวดท้องขี้เต คือบอกให้จอดรถเดี๋ยวเนี่ย
บ่ได้ปวดเสียนางบุญมีเจ็บท้อง
คนบ่สำบายดีโดเนี่ย
อ้าวอดเอาเด้อเต้แถวนี้มันมีโรงพยาบาลเด้
แม่นอยู่โคกอยู่ป่าสิหาใส่โรงพยาบาลสำปอย
โอ้ เป็นยังล่ะเอาอย่าดมเอา โอ้โหเบรกรถจังได กูจะคนเจ็บคนเป็นโว้ยทั้งที่แม่คือเบรกแห้งแท้
มันมันเป็นรถเก๋งเว้ยคันจากนั่งนิ่มก็นี่ก็ไปนั่งเครื่องบินตัว
ไปสิไปบ้านลุงยาวเด้อรถจอดให้แล้วย่างเอา
ไปส่งให้เข้าบ่ได้บ่ที่ย่างพาทงไปผู้หญิงเด้มีทงมีใส่แหม
เอาไอ้เสียงเคนเจ้าผู้ใหญ่แล้วนะเจ้าเบจะมายุ่งเรื่องของผู้อื่นเขาแท้
สูนั่นล่ะเป็นให้อ่ะบ่เห็นใจผู้หญิงมีท้องมีใส่
ปะโทไอ้เสียงเคน เจ้าสร้างกล้าปากดีปะนี่เนี่ย มื้อเถอะข้อยสิบอกพี่ประสิทธิ์ไล่เจ้าออกจากงานไปเฮ็ดหน้าอยู่บ้านพุ่นน่ะ
ไรแต่มีกูก็สิบอกคือกันว่ามึงขับรถกินเหล้า ลักโคตรน้ำมันไปขายพูน
เอ้า เจ้าคือกล้าปากดีปานนั้นเสียงเคน เอาจะบาดซะบ่เหรอ
โอ้ยเศร้าเศร้าเศร้าพี่เศร้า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  นั่งห้องไห้ไว้เหียง รถจอดให้เราสิไปบ้านคือบ่ลงนั่งอยู่เฮ็ดหยัง
พี่โรดพี่โรดบ่สงสารบุญมีกับบ่เป็นหยัง แต่พี่อย่าลืมว่าลูกในท้องคือของพี่เอง
พี่บ่มั่นใจเด็กน้อยในท้องอาจจะบ่เป็นลูกของพี่ก็ได้
ก็เป็นน้ำเจ้าของหันตัว ใจง่ายอ่ะ เห็นเขาเว้าเล่นๆก็ว่าเขามักเขาหักเจ้าของ หอบห่อผ้าแล่นน้ำเขา บ่ไหวเด็กน้อยสมัยสมัยนี่ บ่หักนวลสงวนตัวจักผู้ใดเป็นผัวจักผู้ใดเป็นสู้ ก็เฝ้าลงรถทำไมเขาสิไปฉายหนังมันสิบ่ทันเนี่ย
ไปค่อยๆลงไปได้หน่อยเลย ตกรถได้ค่อยๆลงไป
โอ้
แดงมึงยืนอยู่หยังโยนของเขาลงมาให้เขาแม่หน่อย
โอ้ลุกขึ้นได้ละลุกขึ้นลุกขึ้นโอ้
เสียเวลา
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
โอ้บักแดง มึงแกล้งกูตีบักฮาเนี่ย
บอกให้ผมเดี๋ยวลงไปผมก็เดี๋ยวลงไปแล้วเนาะ
ไอ้เสียงเคนปล่อยเขาไปปังสิไปอยู่น้ำเขาเฮ็ดหยัง
อ้าว หรือว่าเจ้าน่ะ เป็นพ่อของ ลูกในท้องอ่ะเสียงเคน
เว้ย เป็นผู้ใหญ่แล้วมันคือปากหมาแท้หยุด รักษาเนี่ยรักษาตัวดีๆได้ล่ะเด้อ
ขอบใจนะจ๊ะ
เออไปไปไป
พี่โรดมันมืดค่ำแล้วเด้นี่ยังเป็นห่วงเขาอยู่บ่ มาขึ้นรถเถอะแม่ อุ้ย ผู้หญิงคนนี้พี่โรดยังหักเขาอยู่บ่ คือสิห่วงหลายเนาะคือสิห่วงเขาหลายเนาะ
โอ้ยคันพี่ฮักเขาพี่สิเลยเขากลับบ้านเฮ็ดหยังเนาะ
คันบ่ฮักเป็นหยังจังปล่อยให้มีลูกมีเต้านำกันจังซั่น
โอ้ยมันเป็นเรื่องบังเอิญนะ ไอ้ว่ามันใจซ้ำว่าลูกในท้องมันลูกไอ้บ่ ตัวก็ได้จะไปคิดหยังหลายนะ
บุญมีหยุดก่อนจะเฝ้าไปบุญมี จะเฝ้าไปบุญมีหยุดก่อน
พี่หยดน้ำข่อยมาให้หยัง
พี่เห็นบุญมีลืมกระเป๋าพี่เลยเอากระเป๋ามาส่ง
กระเป๋าใบนี้บุญมีบ่เอาดอก ขอฝากความเจ็บปวดไว้ในกระเป๋าใบนี้ละ
บุญมี
กลับไปซะ
เอาบุญมี พี่บ่ไป แม้นพี่สิเว้ากับบุญมีบ่ม่วนกันแล้ว พี่ก็ยังหาบุญมีมื้อนี้บุญมีต้องเป็นของพี่ยอมเป็นของพี่ซะบุญมีมื้อนี้
พี่ยศยาพี่ยศพี่ยศยาซอยบุญมีแด
เออว่าแม่บุญมีอ่ะ <laughs> อีบุญมีในที่สุดมึงก็ตกเป็นเมียของกูจนได้ <laughs>
มีเรื่องประหลาดท่านคงจำได้เคยได้ยินไหมเรื่องผีจ้างหนัง เป็นเรื่องมาเล่าเป็นข่าวโด่งดัง ท่านจงลองฟังในความเป็นมาด้วยบริการรับงานหนังใหญ่มัดจำเงินไว้ไม่มีปัญหากำหนดวันฉายและในใบสัญญาถึงวันเวลาก็พากันไป เวลาสามทุ่มชุมชนไหลหลังเพื่อมาดูหนังและจอยักษ์จอใหญ่ ล้นหลากมากจริงทั้งหญิงทั้งชายแยกออกเป็นสายไม่ปะปนกัน เวลาหนังฉายไม่พูดไม่จา ไม่เฮไม่ฮาไม่กบ ไม่คันนั่งนิ่งเหมือนหุ่น ไม่วุ่นวายกัน คล้ายดังรูปปั้น ที่ไร้วิญญาจนถึงวันใหม่ท่วมไกลสิแจ้งตะวันทอแสงเมื่อยามอุสาไม่เห็นผู้คนที่ล้นหลั่งมา แต่เป็นกลางป่าแถวบ้านวังทอง